วันนี้เรามีเมนูต้มยำน้ำข้นรวมทะเลกรอบมาฝากกันค่ะ โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ เติมน้ำ คนผสมให้เข้ากัน นำกุ้งสดปอกเปลือกเหลือหางและปลาหมึกหั่นแว่น ลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบ ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ใส่ข่าหั่นแว่น ตะไคร้หั่นแฉลบ และใบมะกรูดฉีก ต้มจนกระทั่งเดือด ใส่เห็ดฟางผ่าสี่ส่วน และพริกขี้หนูแดงหั่นแฉลบ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำพริกเผา คนผสมให้เข้ากัน รอจนกระทั่งส่วนผสมเดือด เติมนมข้นจืดแล้วปิดไฟ ใส่น้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน ตักส่วนผสมต้มยำน้ำข้นลงในภาชนะ ตามด้วยกุ้งและปลาหมึกชุบแป้งทอด ไข่ต้มยางมะตูมผ่าซีก มะนาวหั่นแว่น พริกขี้หนูแห้งทอด ผักชีฝรั่งหั่นท่อน ผักชี ใบมะกรูด และพริกชี้ฟ้าแกะสลักดอกไม้ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ต้มยำน้ำข้นรวมทะเลกรอบ ทำง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ